ขอบพระคุณจากแก้วนะครับมาจากปากช่องนะครับ
เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา ดึกดื่นคืนนั้นเคยร่วมผูกพันแน่นหนัก เคยฝากความรักว่าด้วยใจพักไม่จางเสียงน้องออสอรัก ขอบคุณมาก ฟังเพลงคุณพ่อเพลงนะคะ ปรารถนาค่ะ หากแม้ เลือกเกิดเองได้ คนทุกคน เลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขา ปรารถนา แต่ตัวฉัน ขอตั้งสัจวาจา ถึงชาตินี้ ชาติหน้า ปรารถนา เกิดมาใกล้เขา หากร้อนผิวกายใจระทมตัวจะยอมเลือกเกิดเป็นลมเฝ้าลูบชมเนื้ออ่อนละมุน หาก ว่าไว้เป็นบุญ ขอเกิดมาเป็นผ้าอุ่นเกิดเป็นมนุษย์ สำหรับนาง อยากเกิดมาเป็นสีแดงแต้มแต่งสองริมฝีปากคน อยากเกิดเป็นแป้งหอมกรุ่น ลูบไล้เนื้ออุ่นสองกราม อยากเกิดเป็นสร้อยห้อยคอไว้ อยากเป็นดอกไม้ ที่พัดลมอยากอยู่ร่วม จะขอเป็นแหวนสวมก้อย เป็นกำไล สวมใส่มือน้อยเกิดเป็นรอยรักขาดของ อยากแอบ เป็นเสื้อสวมใส่สักคราขอเกิดเป็นหมอนข้างเพื่อนางน้อง ได้กอดน้อง
ครับสวัสดีครับ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ดีใจครับที่ได้มาเจอแฟนเพลงของพี่ดอน ครับขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมนำเพลงของพี่ดอนมาร้อง รางวัลที่ท่านมอบให้ผมผมจะนำมาให้พี่ดอนนะขอบคุณมากครับ ขออนุโมทนาบุญครับ แล้วทุกวันนี้ก็หากินกับเพลงของพี่ดอนนะครับ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้างขอบพระคุณคุณผู้หญิงครับ แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากครับเจ้านาค เจ้านาคด้วยครับ
เชิญนะครับท่าน
เชิญเจ้านาค อริทัศน์บุญยง ขึ้นบนเวทีเลยครับช่วงนี้ ขอเชิญครับขอเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
สวยไหมครับคนที่ถือพาน
สวย สวยครับ
อันเป็นสิริมงคลของเราวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอนด้วยครับ
ครับขอเชิญ
ครับ
คุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อของเจ้านาคนะครับขึ้นบนเวทีนะครับขอเชิญพี่อุเทนบุญยงครับ background หน่อย
ครับดนตรีหยุดเลยนะครับ ครับดนตรีหยุดก่อนนะช่วงนี้เราคอเบาๆดนตรีคอเบาๆดนตรีให้เบาลงให้เบาลงดนตรีให้เบาลงนะครับท่านแรกนะครับสุภาพบุรุษท่านนี้นะครับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับขอกราบเรียนเชิญท่าน
เบาๆลงเบาๆลง
ปรุงท่านพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุงครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
มอนิเตอร์ก่อนนะครับมอนิเตอร์
แล้วก็ท่านที่สอง มาแล้วครับเดี๋ยวเอาพี่จะเป็นคนเชิญเองใช่ไหม ครับพี่ พอครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจเอก
พี่ดอน
ปรุงบุญพดุงครับผม
ครับผม
ท่านที่สองครับ โอ้โหท่านนี้ ครับเอาทีละคนนะครับผมอยากจะให้ท่านขึ้นมานั่นเลยครับ
ทีละท่านทีละท่าน ครับผม
ครับผมท่านครับ อยากจะให้ท่าน กล่าวอะไรให้แนะนำให้กับเจ้าหน้าของเราหน่อยนะครับประสบการณ์ชีวิตของท่าน ครับแล้วก็เขาจะบวชน้อยหรือบวชมาก ก็แล้วแต่ท่านแนะนำนะครับเชิญครับท่านครับ
ครับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับในวันนี้ที่ ท่านได้มาร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ให้กับเจ้านาคไอซ์ของเรานะครับ วันนี้เจ้านาคไอซ์ของเราได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ครับ ด้วยการ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าใน พระพุทธศาสนาซึ่งโอกาสนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับ มนุษย์คนหนึ่ง ประการแรกที่ยากก็คือว่าการจะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อเกิดมา ได้มีโอกาสมาพบกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากกว่าไปอีกนะครับ พอพบพระพุทธศาสนาก็ได้มีโอกาสบวชแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ และจากการที่เจ้านาคไอซ์ได้ ปฏิบัติ บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นี้ก็จะส่ง ถึงบุญกุศลอีกสองอย่างที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน อย่างประการแรกก็คือ ได้มีโอกาสสืบทอด พระพุทธศาสนาให้มีอายุยืนยาวและเจริญรุ่งเรืองต่อไป และประการที่สองก็เป็นการทดแทนบุญคุณบิดามารดาที่ให้กำเนิดมา จนได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลที่ยังใหญ่นี้ และบุญกุศลนี้ก็จะส่งให้กับบิดามารดาของเจ้านาคไอซ์ด้วยกันนะครับ จากบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่เจ้านาคไอซ์ได้ปฏิบัติในครั้งนี้นะครับ ผมก็ขอ อำนวยอวยพรให้เจ้านาคไอซ์จง ปฏิบัติได้สำเร็จตามที่ตั้งจิต อธิษฐานเอาไว้นะครับ และขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สมดังที่ปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุงครับขอกราบขอบพระคุณครับผม อีกหนึ่งท่านครับ ทีวีปัจจุบันนี้นะฮะจอแก้วทุกท่านก็คงจะได้ชมหลายๆเรื่องและท่านเป็นผู้สร้าง นะครับท่านเป็นผู้สร้างให้กับ